จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากเธอ
ก็สำหรับเพลงถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds นะครับ วันนี้เราจะมาดูกัน สอง ท่อนนะครับ เป็นท่อน verse แรกแล้วก็ท่อน pre chorus แรกนะครับ กีตาร์เนี่ยจะเล่นเป็น triad chord เล่นอยู่ที่ สาม สายล่างนะครับ ทั้ง สอง ท่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน คอร์ดแรกนะครับ เป็น E flat major อ่าวิธีจับนะครับก็ตามแท็บข้างบนนี้เลย ให้เราดีดลงนะครับ สาม จังหวะ แล้วจังหวะที่ สี่ เนี่ยเล่นเป็นคาเบตหนึ่งชั้น โดยที่ดีดสายที่ หนึ่ง แล้วก็สายที่ สอง ขึ้นมาประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเป็นตัวเชื่อมนะครับ ระหว่างคอร์ดสองคอร์ด ต่อไปคอร์ดที่ สอง เป็นคอร์ด E flat นะครับ แต่ว่าตัวเบสเนี่ยจะอยู่ที่ตัว D flat กีตาร์ลายนี้เนี่ยเราจะไม่เล่นเบส เราจะเล่นแค่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีจับของมันเนี่ยถ้าเรามาดูมันก็คือมันจะคล้ายๆกับ E flat เซเว่น นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากตัว E flat ตัวนี้ให้เป็นตัว D flat ที่สายสองนะครับ เปลี่ยนช่องที่ สิบหก นะครับ มาเป็นช่องที่ สิบสาม แล้วก็จังหวะที่สี่เหมือนเดิมครับ ก็คือมีสายหนึ่งสายสองขึ้นมา ต่อไปคอร์ดต่อไปเป็น C minor นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็คือจังหวะที่สี่ ก็คือมีสายหนึ่งสายสองขึ้นไปอีก แล้วก็คอร์ดสุดท้ายเป็น B flat นะครับ คอร์ดนี้พิเศษตรงที่เขาจะไม่เล่นสายหนึ่งสายสองกวาดขึ้นมาเหมือนกับคอร์ดอื่นๆแล้วนะครับ ที่เป็นตัวเชื่อม แต่ว่าเขาจะเล่นอยู่บนสายหนึ่งทั้งสองโน้ตเลย จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สังเกตว่าจังหวะเนี่ยจะต่างไปด้วยนะครับ โดยที่คอร์ด B flat สองโน้ตข้างหลังเนี่ยเราจะเล่นจังหวะที่สามกับจังหวะที่สี่เป็นจังหวะละหนึ่งโน้ต หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าต่อไป คอร์ด F minor ก็คือใช้นิ้วชี้ทาบไปเลยนะครับ ช่องที่ สิบสาม สามสายล่าง แล้วก็มีตัวเชื่อมเหมือนเดิมสายหนึ่งสายสอง แล้วก็กลับมาคอร์ดเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ และแล้วก็กลับมาคอร์ด F อีกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ และ แล้วก็จบที่ B flat ค้างเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่อน pre chorus นะครับ ก็คือคอร์ดเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดหน่อยนะครับ จากที่เรากด คอร์ดไปเลยเป็น triad chord สามสายล่างใช่ไหมครับ เราก็กดเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเราจะไม่ดีดกวาดไปทีเดียวแล้ว ทีนี้เราจะดีดทีละสาย โดยที่ pattern มันก็จะอยู่ที่สาย สาม สอง หนึ่ง สอง วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้ สาม สอง หนึ่ง สอง โดยที่เราจะเล่นคอร์ดละสองรอบ พอมาถึงคอร์ดนี้ปุ๊บ คอร์ด B flat นะครับ คอร์ดเดิมเลย เราจะมีอะไรพิเศษสำหรับคอร์ดนี้อีกแล้วนะครับ ก็คือเขาจะไม่เล่นเป็นแบบ แต่ว่าเขาจะเล่นเป็นแบบนี้ครับ ก็ดูตาม tab ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปคอร์ด F minor นะครับ F minor ตรงนี้เราก็จะไม่ได้เล่นสามสายล่างแล้ว เราจะเล่นสาย สี่ สาม สอง นะครับ ก็เราจะจบกันที่คอร์ด F minor เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต่อไปท่อนต่อไปเราจะเปลี่ยนจากเสียง clean เป็นเสียงแตกกันนะครับ ก็ตาม tab ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับกีตาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นช้าๆให้ฟังกันนะครับ ตาม tab ตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพลงถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds ในท่อน verse แล้วก็ท่อน pre แรกครับ